นอกจากเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะครับ แล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อใช้อย่างปลอดภัยอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วเบื้องต้นว่าเราจะไปต่อเชื่อม network ที่ไหน เราควรจะ รู้จักเป็น ยืนยันได้ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเป็นของใครใครให้เราเข้าถึงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปสมัครแบบเห็นว่าฟรีแล้วก็สมัครเนาะตามสนามบินนี่มักจะมีให้เราสมัครเสมอให้กรอกโน่นกรอกนี่นะครับ ก็มักจะใช้กันฟรีนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าชื่อมันชื่อ access point ตัวนี้มันเป็นของเขาจริงไหม ไม่รู้ว่าเป็นของใครมาตั้งนะครับ นี่ต้องระวัง ทีนี้เรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมในแต่ละองค์กรแล้วอันนี้มันเรื่องของ กฎระเบียบของแต่ละที่นะครับในการทำงานนะครับ อาจจะไม่มีกฎหมาย มารองรับทั้งหมดนะครับ นี่ก็ระเบียบแต่ละที่ควรจะกำหนดเพื่อที่จะให้ทำงานได้อย่างปลอดภัยเนาะอันนี้ขออนุญาตข้ามไปเนาะนี่เขาบอกว่าห้ามใช้โซเชียลในการทำงานได้ไหม ใช้ ไม่ได้ครับใช้เนี่ยก็อาจารย์คนนี้เขาถนัดใช้ LINE เขาถนัดใช้ Facebook ในการคุยกับเราในการติดต่อ เราไม่ใช้ก็ไม่ได้ครับว่าคุย ดูยากว่าจะใช้เพื่อทำงานหรือว่าใช้เพื่อส่วนตัวเนาะพวกนี้มันแยกยากนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะไม่ไปละเมิดผู้อื่น ไม่กระทำความผิดอะไรต่างๆเนาะใช้อินเทอร์เน็ตพวกเราก็จะได้ปลอดภัย ไม่พยายามเข้า dark site นะครับ ถ้าเข้าไปพวกเว็บพวก dark site ต่างๆ มันก็จะมีมักจะมี อะไรที่ ลอก ดักจับเราอยู่นะครับแล้วก็อันตรายที่มาสู่ตัวเราด้วยนะครับ นี่ขออนุญาตข้ามไปกฎหมายต่างๆ